เลยลูกเลิศขาวผ่อง
ออร่าเลย
ขาว
ไปไหม อยู่นี่
พี่ก้อยนะลูกพี่ก้อย
เอาเลยเหรอครับ
เอาเลยปะ
ได้เลยครับได้
เดี๋ยวแค่นักร้องนำนะวันนี้ อ่ะ วันนี้แจ็คกี้มาทำอะไรที่โรงเรียนนี้คะ
ก็มาหาน้องๆทุกคนที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆเนาะก็จะมาทำโปรเจกต์ Us for All นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เหมือนเราอยากจะมาส่งมอบความสุขให้กับน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน น้องๆที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็น้องๆที่เป็นออทิสติกเนาะก็ เหมือนโปรเจกต์นี้เอ่อผมแล้วก็ทางทีม โอ ดี เอช Entertainment ก็รวมกันทำขึ้นมา เพื่ออยากจะเขาเรียกว่า มอบความสุขให้กับเด็กๆทุกคนในวันนี้ครับผม
อืมแสดงว่าก็ต้องแบบมีภาษามือใช่ไหมคะแจ็คกี้
ใช่
อันนี้เราเรียนมาอะไรยังไงบ้าง
ก็ความจริงแอบมีซ้อมๆมาเล็กน้อย เพราะว่าเหมือน อ่ะใบ้นิดนึงเพลง Us ก็คือเป็นเพลงที่ผมกำลังจะโปรโมทเนาะเป็นเพลงที่เล่าเกี่ยวกับการขอบคุณทุกความสัมพันธ์ขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาอะไรเงี้ยก็จริงๆเพลงนี้ผมแอบมีการ เขาเรียกว่าอะไรคิดท่าที่เป็นภาษามือมาด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันใน Challenge TikTok หรือใดๆอะไรเงี้ยครับผม
อย่างโปรเจกต์นี้แจ็คกี้ไปได้ที่มาที่ไปยังไงบ้างทำไม
ก็ผมกับทีมก็ช่วยกันคิดว่าแบบเออเราจะ หาอะไรที่พิเศษพิเศษสำหรับเพลงนี้ดีไหม ด้วยความที่เป็นแบบเนื้อหามันเกี่ยวกับการ appreciate ความสัมพันธ์เนาะเกี่ยวกับการขอบคุณอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ ไหนๆเรารู้สึกไม่ได้อยากจะขอบคุณแค่ตัวเราคนเดียวอะไรเงี้ยเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนก็เลยแบบเออเลือกที่จะมา มอบความสุขให้กับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นพิเศษมากๆสำหรับเรา
ใช่พิเศษมากๆ แล้วก็เดือนนี้เดือนกันยายนก็เป็นเดือนที่พิเศษด้วย
วันนี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้ด้วยครับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
ก็เลยเลือกเลือกเป็นวันนี้หรือเปล่าคะตั้งใจเลือกวันนี้หรือเปล่า
ตั้งใจเลือกวันนี้เลยครับผม เพราะว่าเป็นวันพิเศษของผมแล้วก็แฟนๆทุกคนเลยครับ Twilight
อย่างตัว เอ็ม วี นี้คือยังไงบ้างคะ เอ็ม วี ที่จะปล่อยหรืออะไรยังไง
ก็ เอ็ม วี ตัวนี้ปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับผมก็
ได้ไหม
มีแอบมี spoil เล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนแบบได้ได้เห็นกันเนาะก็คือล่าสุดเพิ่งปล่อยตัวโลโก้ไป ก็คือทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าแบบเออมันมี symbolic อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรก็ไปตีความกันเองนะครับ แต่ว่าไม่อยากจะ spoil เยอะ แต่บอกเลยว่ามีความพิเศษแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ใช่
เป็นซิงที่สามจาก อี พี หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนื้อหาเพลงเป็นยังไงนะ
เนื้อหาเพลง
ใช่เพลง
คือเพลงนี้แจ็คกี้แต่งมาเกี่ยวกับเรื่องความเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็คือ การขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาอะไรเงี้ยขอบคุณความสัมพันธ์ขอบคุณสิ่งที่เคยทำร่วมกันอะไรเงี้ยทุกวันนี้ฉันยังจำได้อยู่นะอะไรเงี้ยครับทุกอย่างเป็นความทรงจำที่ดีของเรา
production ทีมเดิมไหม เอ็ม วี
production ทีมเดิมครับผมทีมเดิมตลอดไป
ไอ้งี้เราจะมี challenge อะไรด้วยหรือเปล่าคะสำหรับเพลง
มีครับ มีมีมีคิดว่าจะมี challenge ที่เป็นตัวภาษามืออะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวรอทุกผมไปสอนทุกๆคนนะฮะ
สักนิดได้ไหมตรงนี้
ขอบคุณรอยยิ้มที่เคยมีให้กันอะไรประมาณนี้ อ่ากรุบกรุบ
สักที
รอยยิ้มอ่า
ขออีกสักทีเลยอ่ะ
ช้าๆสักที
ขอบคุณรอยยิ้มที่เคยมีให้กัน ประมาณนี้ก่อนฮะ
อ่า
อ่า
ใช่
นอกจาก challenge เรื่องเพลงแล้วเดี๋ยวนี้มี challenge ใน X ด้วย
ใช่ครับ
ทำ challenge Space
เป็น Challenge Space เจ็ด วัน ใช่สำหรับเดือนพิเศษและวันพิเศษ ก็เลยแบบเออรู้สึกว่า แต่จริงๆอ่ะ goal หลักของผมสำหรับการมาทำ Space ใน X ก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากพูดให้เก่งขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออ Space เป็นแพลตฟอร์ม เป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่าสามารถฝึกเราในการพูดได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบเออเลือกจะมาลองแบบ Space ดูซิว่าแบบจะทำให้เราพูดเก่งขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างเรากับแฟนคลับด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้แล้วมีอะไรแบบแปลกใหม่ที่ได้รับความคิดเห็นจากแฟนคลับบ้างไหม
แปลกใหม่อะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าเหมือนได้รู้จักผมมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนได้เข้าใจความคิดอะไรบางอย่างของผมมากขึ้น ใช่
แต่ว่าเหมือนมีคนทำงานหนักใช่ไหมคะ
ผม ผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใครทำงานหนัก
แอดมินหรือเปล่า
อ๋อ แอดมิน ใช่ครับ แอดมินอยู่ทางนู้นเลยครับ <laughs> แอดมินทำงานหนักมากก็คือมาสรุป Space ให้ในทุกๆวันเลย ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายสุดท้ายที่ผมจะ Space แล้ว ก็คือเป็นวันที่ครบ Challenge เจ็ด วัน ซึ่งวันนี้ผมจะไป Space กับพี่ๆ Trinity ด้วยครับ
spoil ได้ไหมให้แฟนคลับติดตามว่าวันนี้มันพิเศษมากๆอะไรอย่างเงี้ยว่า
ก็
มีหัวข้ออะไรหรือเปล่า
หัวข้อ Space วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม อัปเดตมาหลังจากครบหนึ่งปีที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเติบโตอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะไป recap กันให้ฟังว่าแบบ เออเราเป็นยังไง อัปเดตชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
แล้วงี้เราต้องแฟนๆจะติดตามช่องทางในการ space วันนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็สามารถติดตามช่องทางการ
ได้ที่ไหน
Space ของผมได้แล้วที่ X ของผมนะครับ แจ๊คกี้ จักรินนะครับ สามารถเข้ามาฟังกันได้ เดี๋ยวผมจะคิด แฮชแท็ก แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปตามฟังกันได้ครับ
อ่ะนอกจากเพลงเรามีอย่างอื่นไหมซีรีส์หนังอะไรใด
ก็นอกจากเพลงใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมใช่
ๆอ่า
ก็อันนี้ใกล้คิดว่าใกล้จะได้
นี่ค่ะ
on air ทุกคนน่าจะใกล้เห็นแล้วอะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วย
รวมถึงหนังด้วยไหม
ใช่ พนอ อันนี้คิดว่าน่าจะ ไม่นานเหมือนกัน ใช่
ค่อนข้างงานเยอะเหมือนตั้งแต่แบบตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่แจ็คกี้ได้ออกออกมาดูแลตัวเองเปิดบริษัทอะไรเนี้ยค่อนข้างงานเยอะมากๆเลยต่อเนื่องมากๆเลยเป็นยังไงบ้างคะในการแบ่งเวลาหรือว่าการดูแลตัวเองมันต่างกันมาก
ครับ
เริ่มลงตัวหรือยัง
ก็ถามว่าเริ่มลงตัวหรือยัง ก็ยังมีสะดุดนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ทีมงานทุกๆคนก็เป็นกำลังใจแล้วก็สามัคคีกันมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันยังสามารถเดินต่อไปได้อยู่อะไรเงี้ย ก็คิดว่า อ่า ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
อืม
แค่คิดว่ากำลังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ครับ
มันทำให้เราโตขึ้นไหมคะแจ็คกี้โตขึ้นไหม
รู้สึกว่าทำให้โตขึ้นนะฮะ
ความคิดอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนขึ้น
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยครับผม ความคิด
พูดเก่งขึ้นไหมตอนนี้
ครับ เก่งขึ้นครับผม ก็อยู่คนเดียวเราก็ต้องพูดให้เก่งขึ้นนะ
อ่า
ใช่
นอกจากนี้แล้วเนี่ยคือเราปล่อยเป็นมินิอัลบั้ม อี พี หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่เป็น อีพีหนึ่ง
นอกจากการปล่อยก็คือตั้งใจจะปล่อยทั้งหมดสี่เพลงแล้วก็ทำ เอ็ม วี ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเราจะมีอย่างอื่นให้แฟนๆติดตามได้หรือเปล่าอะคะอย่างเช่นพวกเอ่อจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตหรือว่า fansign อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็จริงๆทางทีมมีคิดอยากจะทำตัว Season Greeting อยู่ครับผม ก็คือจะเป็นเหมือน Photobook เป็นเหมือนกิฟต์เล็กๆน้อยๆที่อยากจะทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนส่งเพื่อเขาเรียกว่าส่งผ่านไปปีปีหน้าปีที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าทำแล้วก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ถ้างั้นเราฝากงานวันนี้แล้วก็ฝาก Season Greeting ที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับผมก็ขอฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผม Us for All นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมกับทีม โอ ที เอช Entertainment นะครับ ร่วมกันทำขึ้นมาเพื่อแบบอยากจะส่งมอบความสุขให้น้องๆนะครับ ผมก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องๆที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Season Greeting ที่ผมกับทีมกำลังจะทำด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวแจ็คกี้ฝากช่องทางติดตามของแจ็คกี้แล้วก็ช่องของ โอ ที เอช แล้วก็ต่างๆด้วยนะคะ
ครับผมก็สุดท้ายฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับผม อี พี ศูนย์หนึ่ง Who I Found นะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยออกมา สี่ เพลงแล้วนะครับ ผมฟังได้แล้วทุก streaming platform เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เอ็ม วี เพลง Us นะครับ ก็ใกล้จะปล่อยแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ ผมก็กด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากช่องทางการติดตามของผมทั้งหมดด้วยนะครับ ผมแล้วก็ฝาก โอ ที เอช Entertainment ด้วยนะครับ
ขอสักนิดนึงได้ไหมอะไรนะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณรอยยิ้มที่เคยมีให้กัน ประมาณนี้ครับ
พอเพลงปล่อยยี่สิบห้าแม่
โอเคโอเคเดี๋ยว
ผมได้ประมาณนี้แหละครับ
ได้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 โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เก็บไว้พรุ่งนี้